เป็นบทประพันธ์ของคุณตรีอภิหนุ่มภาคสอง
เอ่อเอ่อเอ่อส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งครับคุยกับคุณตาแล้วว่าเราเราดึงส่วนหนึ่ง
ทั้งหมดเลยไหมคะ
เรื่องราวจากท่านมาแล้วก็เอ่อ สร้างเพิ่มเติมนะครับก็แต่งเข้าไปแล้วก็เรื่องเข้าไป
ค่ะ สถานที่ถ่ายทำนะคะ
เอ่อก็คง คง ทางทาง ศึกษานะครับ
เห็นบอกเราไปต่างไปยุโรปด้วยเหรอครับ
ทาง ฟินแลนด์
โอเค แอล เอ
ยุโรปอะไร แอล เอ
ฟินแลนด์นี่คือฟินแลนด์นี่คือจิ้นหรือเปล่า
เอาไปหลายที่
นะฮะจิ้นเลยครับ
หมายถึงไปฟินแลนด์นี่คือไปคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณจิ้น
คู่จิ้นทำไมต้องคู่จิ้น
มีมีแนวโน้มไหมครับ
คู่ คู่จิ้นแปลว่าอะไร
นี่
อ่ะจริงๆผมไม่รู้จักคู่จิ้นนะครับผมไม่ได้รู้จัก หลายคนอาจจะมองว่านี่เป็นคู่จิ้นเหรอผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจความสัมพันธ์ตรงนั้นผมสนใจความสามารถของทั้งสองท่านมากกว่านะครับเอามาใช้งานตรงนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็ เอาให้สนุกอะเอาเรื่องให้สนุกเอาเอาความเอ่อเอ่อความหล่อความสวยเอ่อทิ้งไว้ที่บ้านเอาความสามารถมาใช้อยู่ในภาพยนตร์ให้พวกเราได้มีความสุขในการดูกันอันนี้สำคัญกว่าคู่จิ้นครับ
อ่ะพี่อ๊อฟฝากเลยครับสำหรับหนังเรื่องนี้
คำจำกัดความเท่ๆของภาพยนตร์นาคีสองแบบออฟ
ฝาก ความรักครับความรักมาดูความรัก ความรักที่สวยงามความรักที่อยู่คู่กับโลกใบนี้ เอ่อ อยู่ตลอดไปแล้วก็อยู่อยู่อีกนานแสนนานนะครับแล้วก็เอ่อผมมั่นใจว่า ความรัก ในภาพยนตร์เรื่องนี้ สวยงาม แล้วก็กล้องไลก้าสวยด้วยครับ
ม่วนบอ ม่วนม่วนบอม่วนบอ
โอ้ม่วนหลายครับม่วนบอ
มวนมวนคักครับผม
ม่วนครับ ม่วนหลาย แซ่บบอ
แต่แต่ว่า
งงแล้วงงแล้วงงแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอ
ขอบคุณนะครับ
insert ตอนนิดนึงนะคะ ทองนี่คือ อาจารย์อาจารย์วงเล็บแปะให้ใช่ไหมคะ
เราถอยไปทางนี้ไปก่อนนะคะถอย
เป็นสิริมงคลก่อน
ถอยนักแสดง
ขอ insert นิดนึง insert ค่ะ
เอา insert ครับ
ข้างหลังติดนะคะ
โอ้ฟังแล้วแบบอยากให้ฉายพรุ่งนี้เลย
โอ้
ต่อก็คือของของ เพราะว่านี่แซ่บนะถ้าอาจารย์ตี
อ่ะทุกคนค่ะนักแสดงค่ะ insert ค่ะ
นี่คือยังไม่รู้ ยังไม่รู้รายละเอียดเนาะ
พูดมาก
เมย์
หกสิบปีหลังจากนั้น
ฝากด้วย
เออ
ยุคปัจจุบัน
ถ่ายไหม
เดี๋ยวก็รู้ว่าพระเอกตายตอนจบ
เอาเอาตอนนี้นี่ก็ได้น้องเมย์
เอาเอาภาพนิ่งครับเอาทุกคนเอาถ่ายค่ะ
ไม่มีใครเหยียบค่ะแต่มันอันนั้นอยู่
มีลำเจียกมาทวงจนได้
เดี๋ยวมันต้องปัดไปข้างหลัง
ครับผม ครับผม ขอบคุณนะครับที่มากัน แล้วก็ทานข้าวกันยังครับเนี่ย
พี่อ๊อฟคะขอกล้องนี้ด้วยค่ะกล้องหนูนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอขอไลก้าเดียวดีกว่าได้ไหมครับ เพิ่งเห็นเมื่อกี้
โอเคค่ะ ขออนุญาตแบบ สิบนาที โอเครู้เรื่อง เดี๋ยวขอบคุณค่ะ
ขอยาย่าณเดชน์ต่อ
อาย่าณเดชน์อยู่ต่อ
เนี่ยสามเก้าสิบแล้ว
ขอเข้าหน่อยนะจ๊ะ ไปด้วยนะคะ สายตึงปะวะ ตึงปะ สุดยังอ่ะ
รูปละสิบนาทีรู้เรื่อง
สุดยังอ่ะ
ไม่ทับสายนะคะ
พี่อาอย่าว่าฉัน
ระวังไม้ขวดขวด ขวนหัว
พี่อาอย่ากดดันค่ะเรื่องราวดีๆค่ะ
อ่ะไม้ตามข้างล่างข้างล่างอ่ะเขาเรียกนะเขาเรียกเสย
ไปนะทุกคน
มุมเสยไม่ต่ำนิดนึงลูก
ไป
ที่หมูเนี่ย
อันนั้นเด็กจะยากผ่านกระแสกดดันมาถึงจุดที่แบบเปิดตัวแล้วว่าเราเป็นนักแสดงคู่เรื่องนี้แน่นอนแล้วความรู้สึกครับ
ตื่นเต้นค่ะก็อย่างที่บอกค่ะคือหนูเป็นคนที่ติดละครเรื่องนาคีมากมากแล้วคือหนูก็เพิ่งได้รู้เร็วๆนี้เหมือนกันค่ะว่าว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของหนัง โชคดีมากจริงๆค่ะ
แล้วกดดันไหมฮะย่าเพราะว่าหลายคนมุ่งเป้ามาที่เราเลยมองมาที่เราเลย
ก็กดดันค่ะกดดันค่ะกดดันอยู่แล้วทุกๆเรื่องไม่มีเรื่องไหนที่ไม่กดดันค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นหนังเรื่องแรกของหนูด้วย
จริงๆได้ฟังกระแสมาก่อนหน้านี้
เราหน้าลูก
มันจะมีทั้งอยากดูแล้วก็ไม่อยากดูอะไร
มันเป็นเรื่องปกติค่ะหนูชินแล้วเพราะว่ามันมันก็จะมีคนอยากดูบ้างคนไม่อยากดูบ้างในทุกๆเรื่องที่เราเล่นกัน
อืมอย่างเวอร์ชันละครเขาก็ทำแบบดีมากอะไรเงี้ยเรา
ดีมากมากๆจริงๆตอนโปรดเลย
ค่ะเราเราคิดว่ามันจะท้าทายฝีมือเรายังไงบ้างคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ท้าทายอยู่แล้วค่ะก็อย่างที่พี่ออฟบอกค่ะหนูต้องพูดพูดอีสานด้วย
อืม
แต่ว่าก็ก็โชคดีหน่อยค่ะว่าว่ามันเป็นปัจจุบันละคร
เออ
เราเราก็มองว่าแบบอาหน้าลูกครึ่ง
ปัจจุบันค่ะปัจจุบัน
จะมีฝึกพูดภาษาอีสานเมื่อไหร่ยังไงคะ
ค่ะคือตอนนี้ตอนนี้ก็ต้องเริ่มแล้วค่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็โชคดีที่บอกว่า
เออ
ฟังรู้เรื่อง ฟังรู้เรื่องกับทุกอย่างค่ะตอนนี้ก็แค่ต้องไปฝึกว่าแบบวิธีออก
สำเนียง
สำเนียง
เวลาจากหลังจากนี้คุยกันต้องคุยภาษาอีสานกับน้องไหมคะ
พี่แบร์พี่แบร์
ยังไม่รู้อะไรเลยบทยังไม่รู้อะไรเลย
เออ
ณเดชน์ train ให้ไหมครับ
ครับ
train ภาษาให้ไหม
ก็ถ้าถ้าถ้าอยู่ด้วยกันก็คงคงแบบคงต้องมีบอกกันบ้างครับผมแต่ว่าว่ามั่นใจว่าทางพี่อ๊อฟน่าจะมีแบบเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะ
จริงๆณเดชน์เวลานักแสดงเวลาจะรับเล่นหนังหรือละครจะดูบทก่อนแต่ในเรื่องนี้ยังไม่มีบทเลยเรา
ตัดสินใจ
รับเล่นอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องที่ที่ที่ผมว่าใครๆก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามนะครับ มันเป็นเรื่องที่ที่ภาคแรกเนี่ยมันดีมากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นภาคที่สองมันเป็นมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากเลยในการรับเล่นภาพยนตร์หรือว่าละครเรื่องนี้นะครับผมผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็น่าจะสร้างความประทับใจให้กับคนดูได้ในมุมมองของพี่อ๊อฟอย่างแน่นอน
อืมจริงๆเราซีเรียสไหมคะถ้าสมมติแบบไม่ได้เป็นคู่หลักอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอาจจะคู่นั้นอาจจะเป็นเจ้าแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ซีเรียสครับผมเอ่อพอพอได้ทราบเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยเรา มันมันมันมีอะไรที่สำคัญกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับใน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 ของของหนังเรื่องนี้ครับ
กับอีกเรื่องหนึ่งละครเล่รักสลับร่างนะฮะ
อ๋อเล่ลับครับผมก็สนุกดีนะครับ สนุกดี
เมื่อคืนนี้ได้สลับร่างกัน
สนุกดีครับ ใช่ครับผม
จริตจะกล้ามาเต็มนะคะ
ตามเขาเยอะ
ฉากจูบฉากฟินเยอะไปหมด
love scene
ใช่ครับก็
เป็นไงฮะ
ก็เป็นละครขำๆนะครับผมสบายๆในในในช่วงเวลานี้อะไรเงี้ยครับผม
feedback ดีเขาบอกว่าณเดชน์เป็นสาวแล้ว
ผมว่าหลายๆคนคงอยากจะดูตอนเราสลับร่างกันอะไรเงี้ย
เออ
ก็ถึงเวลาแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ก็จะเป็นยังไงจะสลับร่างเราต้องมีอะไรต้องมาช่วยกันแก้ปัญหา
ค่ะ
หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยต้องต้องรอดูครับ
หลายคนรอดูฉากจูบแบบมีตั้งแต่
อีก
ไม่มีแล้วครับผม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเหรอ
หมดแค่นี้นะครับครับพอสลับร่างปุ๊บหมดเลยอดเลยคราวนี้
เอาหมดเลยเหรอ
ฟินฟินช่วงแรกไปแล้วอย่างเงี้ย
เออยาย่าเล่นยากไหมคะต้องเล่นเป็นผู้ชาย
ก็ก็ยากยากค่ะ คือด้วยด้วยการที่แบบว่ามันเป็น comedy แต่ว่าพี่หนุ่มอยากให้มัน real อะค่ะ
อืม
มันก็มันคือต้องใช้อารมณ์ล้วนๆเลย แล้วทำยังไงก็ได้ให้เราตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันมันยากมันยากจริงๆแต่ว่าแต่ว่าสนุกค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆจริง
อย่างเรื่องที่เห็นแบบทั้งไลฟ์ทั้งคือยังไง
อ๋อสนุกดี
เออเล่นใหญ่
ว่าเสียงหายทุกวันเลยก็อีกอารมณ์เอ่ออีกอารมณ์หนึ่งใช่ค่ะอีกที่ที่ได้ลองเล่นดูก็สนุกดีแต่ว่าจะจะไม่เอามาใช้ในชีวิตจริง
เรื่องนี้ณเดชน์ค่อนข้างเปิดโชว์หุ่น body มากพอสมควร
ใช่ครับก็
ทำไม
มันมันเป็นด้วยความที่ว่าเป็นตำรวจด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็พี่หนุ่มเขาอยากให้มันดูแบบมีความดิบมีความอะไรอย่างนี้ด้วยก็ก็เลยได้มีโอกาสได้ได้ได้เปิด body อะไรประมาณเนี้ยครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ
อีกส่วนหนึ่งกระแสเรียบดังก็ตั้งแต่รู้ว่าพอเราสองคนมาประกอบคู่เล่นกัน มันไม่เปรี้ยงเหมือนต่างคนต่างแยกไปประกอบนักแสดงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ก็ไม่ทราบก็ต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินนะครับ เราก็มีหน้าที่ทำในส่วนการแสดงของเราอย่างสุดความสามารถแล้วอะไรเงี้ยครับผมต่อไปก็เป็นองค์ประกอบอื่นๆที่จะตัดสินนะครับ
พอดีปีนี้มีทั้งสามเรื่องที่เราจะต้องเล่นคู่ด้วยกันกังวลไหมมีทั้งละครพี่แอนมีทั้งนาคีสองและมี
พี่แอนปีหน้าค่ะ
เออ
น่าจะ
ใช่ครับใช่
ก็มีมีเวลาให้เว้นกันอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็
แต่ว่ามันต่างกันมากเลยอะได้รับมันเป็น
ใช่
comedy
อ่า พอมีคนมาตั้งกระทู้อย่างเงี้ยเราทำให้เราซีเรียสจับผิดเราอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับหนูคืออย่างที่พี่ณเดชน์บอกค่ะทุกๆเรื่องหนูไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดว่ากำลังเล่นกับณเดชน์ ก็เล่นกับรามินเล่นกับแบบรวินเล่นกับตัวละครที่แตกต่างออกไปอะค่ะแล้วคือเราก็พยายามสุดๆ ไปทุกๆเรื่อง ก็หวังว่าคนดูเราจะจะดูตรงจุดจุดนั้น
ก็จะมีความสนุกขึ้นไปอีกหลังจากนี้
รับรองครับ น่าจะมีอะไรที่ทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์แล้วก็เอ่อคอยลุ้นติดตามกันไปครับผม
ทำทำงานด้วยกันแบบนี้ก็จะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเนอะ
ครับ
หลายเรื่องหลายๆเรื่องอะไรอย่างงี้มีคนเห็นไปทานข้าวด้วยกันมา
ยาย่าเป็นเจ้ามือปะคะ มือเออ
อ้าว
ยาย่าเป็นเจ้ามืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ๋อ
ที่ไปทำมาล่าสุด
บ้าน
อ่า
บ้านวันเกิดน้าหนูค่ะ
อ๋อ
อืม แล้วพาพี่ณเดชน์เปิดตัวด้วยเลย
ไปไปกินข้าว
เออ
เรียกว่าพี่เคยรู้จักญาติทุกคนของเราแล้ว
รู้จักรู้จักรู้จัก
เออเออแล้วเด็กเก่งไหมคะเวลาไปอยู่กับแบบครอบครัว
ครอบครัวยาย่า
ไม่นะครับค่อนข้างก็เป็นตัวของตัวเองนะครับผมครับ
โอเค
โอเคนะโอเคครับ
จบเถอะกัน
เอาถ่ายรูปมาทุกคนเร็วค่ะ insert ทีวีก่อนค่ะ
ตั้งนี้ลูกตั้งนี้ หน้าหัวลงหน่อยลูก
ณเดชน์ยายาครับ ณเดชน์ยายาครับผมณเดชน์ยายาครับ
ถ่ายรูปภาพนิ่งก่อน ภาพนิ่งก่อนภาพนิ่งก่อน ณเดชน์ยายาครับผมกล้องนี้ฮะเอาโซ่ถ่ายเผื่อด้วยนะลูกโซ่ถ่ายเผื่อด้วยนะ
โซส่งด้วย
เออ อ่ะแล้วก็คู่กันเหรอ
แต่ดูสุด
เอาคู่กันเหรอ
เอาเออคู่กันก็ไปเลยเข้าไปคู่กันนั่นแหละเอาไป เดี๋ยวเวลาน้อยไง
ไม่ถึงขอเดินหน้าค่ะ เดินหน้าอีก
พี่เคนพี่เคนกับพี่แต้ว
พี่เคนเดินหน้าอีก โอเค ระวังนะลูก
โอ้โหเหยียบใส่หนูจ้าที่รักจะเหยียบใส่หนูจ้า อีกาจ้า
อีกาจ้า
เคนไหวไหม
พี่โอ้
ไม่ครับ หลังจากที่หลายคนลุ้นว่าจะได้เห็นคู่เดิมมาไหมสรุปก็คือยังอยู่
ยังอยู่พวกเรายังอยู่ครับผมพวกเราก็ยังเป็นตัวละครเดิมนะครับผมเองก็เป็นทศพลครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ยังอยู่แต่ว่าคงอาจจะไม่ได้ขึ้นมาบนโลกมนุษย์ค่ะเท่าเท่าที่ทราบน่าจะแบบว่าอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเมืองบาดาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมั้งค่ะ
ช่วงที่หลายคนลุ้นนี่คือเราลุ้นด้วยยังไงบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
ตอนที่หลายคนลุ้นว่านักแสดงจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ลุ้นด้วย
ลุ้นสิคะลุ้นว่าเราหรือเปล่าจะได้ร่วมงานกับพี่ออฟไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเหมือนตอนแรกแต้วก็บอกว่าอยากร่วมงานมากเราติดต่อมาแล้วพร้อมรับใช่ไหมคะ
ใช่ก็ยังไม่รู้ข่าวข่าวว่าจะเรื่องจะเป็นยังไงจนกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้
กลัวไหมเหมือนเขาบอกว่าเราเป็นแค่เป็นตัวเปิดเปิด
เปิดเรื่องแล้วอาจจะหายไป
น้อยนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะค่ะ คือแต้วแค่รู้สึกว่าแต้วได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกับพี่ออฟแล้วก็เป็นในเวอร์ชันของหนังด้วย แค่นี้ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วว่าไม่ว่าจะแบบบทจะเป็นยังไงเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นหนึ่งในฐานะตัวละครที่เราจะต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้ให้ให้มันดีที่สุด
จริงๆได้ดูบทหรือยังครับเยอะขนาดไหน
ยังเลยค่ะยังเลย
จริงๆเราเราได้ถามพี่ออฟไหมว่ามันเยอะขนาดไหนหรือจะมีแค่
คือแต้ว
ตามข่าวหรือเปล่า
แต้วทำงานกับพี่ออฟมาค่อนข้างนานนะแล้วแต้วรู้สึกว่าแต้วมั่นใจในพี่ออฟเชื่อเชื่อเชื่อมั่นในพี่ออฟ ในเรื่องของการแบบ ให้ความสำคัญกับทุกๆตัวละครเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต้วคิดว่าไม่ว่าจะน้อยจะเยอะถ้า ถ้ายังไงเนี่ยทุกตัวละครต้องมีความสำคัญอยู่แล้ว
ครับ ก็จริงๆก็เหมือนเหมือนกันนะฮะเราเองเราก็ยังไม่ได้แบบเห็นบทแบบเต็มๆหรืออะไรแต่ก็ดีใจครับที่ได้ที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ครับ
ลุ้นเหมือนกันไหมคะตอนแรก
ก็ลุ้นนะครับ ก็เอ่อผมเองไม่รู้ไงว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง แล้วก็ทศพลเนี่ยเอ่อจะไปอยู่ไหนอะไรยังไงก็ เดี๋ยวก็ไปดูกันแล้วกันครับว่าทศพลภาคนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปอะไรใดๆกัน
น่าจะต้องมีอยู่แล้วเนอะ
แน่นอนแหละเรื่องของเราก็แบบการ เวิร์กช็อปให้ให้เราเข้าใจเห็นภาพ background ตัวละครหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงเรื่องกระแสดราม่านะละครเรื่องนี้แหละที่แบบมีปัญหาเรื่องว่ารับรางวัลเรื่องไปจะบอกนุ่นจะต้องบอกพี่นุ่นโทรหาเราแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ ก็รู้สึกว่า วันนั้นแต้วให้สัมภาษณ์ไปแต้วก็ไม่ได้ดู feedback อะไรจนกระทั่งวันถัดมาสองสามวันก็เหมือนพี่นุ่นก็ให้สัมภาษณ์แล้วพี่นุ่นก็บอกว่าจะโทรมาคุยพี่นุ่นก็โทรมาคุยจริงๆแล้วก็ ก็ก็คุยบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ให้กำลังใจแล้วก็แต้วก็บอกกับพี่นุ่นว่าแต้วไม่คิดเลยนะว่าแต้วจะได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่นุ่นก็บอกว่าเฮ้ยมันใครได้ก็ไม่สำคัญแล้วพี่นุ่นก็เป็นกำลังใจให้แต้ว
จริงๆมีคุยกับถึงข่าวที่มันออกมาบ้างไหมคะว่าแบบโดนโจมตีฝั่งเราอะไร
หมายถึงกับพี่นุ่น
ฝั่งฝั่งฝั่งเราเองแบบโดนโจมตีอะไรเงี้ยมีคุยกับพี่นุ่นบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะคือคือมันก็อยู่ในโซเชียลอยู่แล้วอะแล้วแต้วแต้วว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาหาคำตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นไปแล้วก็มีแต่ให้กำลังใจกันซึ่ง ซึ่งเราเองก็รู้สึกแบบดีใจมากๆที่ที่คนที่เรารู้สึกว่าเรานับถือในฐานะของการเป็นแบบเป็นครูในการแสดงเนี่ยเขาแบบมาให้มาให้กำลังใจเรา
ทางพี่นุ่นเขามีอธิบายเรื่องพี่ตอดนะคะว่าเออเขาโพสต์ถึงเราหรือเปล่า
ไม่ก็เป็นการคุยกันแบบว่าไม่ไม่ได้ยาวมากค่ะแต่ว่าก็รู้สึกดีมาก
จริงๆเราติดใจสิ่งที่พี่ตอนโพสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เห็นเลยค่ะแล้วก็แล้วก็ไม่ได้ตามด้วยว่าเป็นยังไงค่ะ
ฝั่งเคนโดนอะไรไหมคะกับกระแสนี้
ไม่โดน
ลอยลอย
เออไม่มีอะไรมาถึงเราเลยบอกเรื่องเรา
ไม่มีฮะ อะไรอะไม่มีไม่มี
ให้กำลังใจกันยังไง แต้วก็โดนยังไง
เออก็ก็ก็ให้กำลังใจปกติแหละฮะ ไม่มีอะไรนะฮะ
โอเคขอบคุณครับ
ถอยหลัง
แต้วแต้วแบบถอยหลังเลย
แต้วเคนตรงกลางเลยจ้ะแต้วเคน
ได้เก่งครับ
ตรงกลางเลยลูกพี่เคนพี่เคนต้องมีนะ
โซ่ขาเหมือนเดิมนะ
แต่ว่า
เอาแต้วเคนครับกล้องนี้นิดนึงนะครับ
เป็นเรื่องที่ดีนะทุกคนต้อง
แต้วเคน
โอเคมองตรงค่ะ ต้องดูก่อน
ขอกล้องนี้นะจ๊ะ
แล้วเคมองตรงลูก
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วอุ้มมาเวลาอุ้มมาเวลา อุ้มไม่เอาก็พอจบแล้วค่ะวงรวม
เอาอุ้มอีกไหมอุ้มอุ้มเลยเหรอ อุ้มจะมาแล้วเหรอ
จะพี่ออฟมา
เอาอุ้มก่อนไหมหรือว่าไง
เอาใครล่ะ
พี่ออฟเดี๋ยวพูดตอนหลังก็ได้เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของงานอ่ะพี่ออฟไม่รีบหรอกเอาอุ้มก่อนไหม เอาอุ้มมาจะได้จบจบ
พี่น้ำพี่อุ้มอยู่ป่ะพี่อุ้ม
อุ้ยนั่นมันพี่ตีนี่
พูดดังด้วยอ่ะ
โอ๊ย
เอาอยู่ต่อ
เอาอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยเอาเอา
ต่อนะคะอุ้มต่อ
อุ้ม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 พี่ตีเสียบเหมือนเดิมนะ
มันอยู่ตรงนี้
ต่อนะคะ
โวยวายเก่ง
คนดี
พี่เสก
พี่เสก
ไม่ใช่เราเราเขาเป็นคนที่รู้ตัวละครก่อนใคร
ไม่ได้อ่านของพี่ตาลพี่ตี
แล้วทำไมก่อนหน้านี้เป็นแพนเค้กอยู่
ได้ยินก็ไม่รู้พี่ตา
เมื่อประมาณเมื่อประมาณสามวันก่อนยังมีข่าวเป็นแพนเค้กอยู่เลยงงมาก เฮ้ยโตโน่โอ้กูไม่ดูแล้ว
นี่ถ้าโตโน่บวงอีโต
กูไม่มา
ไม่มากูก็ไม่มา
เอานะพอแล้วค่ะ
เอาดูให้เราอ่ะ
ว่าว่า
ประกาศไปแล้วเจ็บแล้วจำนะพี่นุ่นนะ
เอาไปออกจากทะเบียนราษฎร์ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแจ็คมีร่มอ่ะ
ออกจากบ้านเลยเหรอ
เออ
พี่น้ำสวัสดีค่ะ หนูเหรอหนูเหรอเออไม่ทันขับหนูเหรอ
แล้วแล้วเหงื่อกำลังไหล
เราเสร็จมันก็คือเสร็จแล้ว
ไหนอุ้มมา บอกว่าถ้าอุ้มไม่มาจะไปกรีดรถแล้วนะ รถอุ้มอ่ะจอดนั่นแหละเชียงใหม่อ่ะ
โอ้
ไปกรีดแล้วนะ
อุ้มรับพัฒนา
นะ
เลยนะ
เล็กเอาไม้มาก่อนไม้ไม้ สัญญาณตีกัน
มามามาถ้าไม่มาไปกรีดรถแล้วอุ้มอ่ะ
ทำไมใจร้อนขนาดนี้
ใจตีบ้าง
ตีใจเย็นด้วย
ใครใจร้อนบ้าง
ปกติไม่เคยทาครีมเลยนะวันนี้ทาครีมมาไปยัง
กันแดด
เหนียวไม่เชื่อ
เม
พี่ดีมีกันแดดของตัวเองเหรอ
ไม่น้ำออกมา นี่หน้าผ่องมากเลยอะค่ะ
พี่โซมาทันด้วยเหรอคะ
ไม่ทันองรวม
มาทันด้วยเหรอคะเราอะ
ไม่ทันองรวม
ขึ้นชื่อเลยเนี่ย ไม่ไม่พี่โชคแล้วกี่โมงกี่โมง เขาลงแปดโมงสี่สิบ
ผู้ช่วย
อันดับหนึ่งคือใคร อันดับหนึ่งไม่ใช่ชาวเพราะอันดับหนึ่งคือออฟแต่ออฟไปกาล่าไม่ทัน ไม่เขาถึงทุกไม่ได้เลยไม่ไปรับ
เมื่อกี้กูเอาจบมึงแบบ
คือว่าตอนที่คุยกันมันจะมี moment หนึ่งที่แบบ แม่โอเคได้หมด เราก็วัยรุ่นแม่ก็วัยรุ่นแม่กันมากแม่เป็นคนที่อยู่บ้านแล้วบางทีบางคำพูดออกมา ไม่ได้มันออนมัน on act ไม่ได้ค่ะใช่
ครับผมก็ เอ่อทุกวันนี้ก็คงเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว ก็รักแม่นะครับรักแม่ทั้งบ้านเลยทุกคนเลยแม่เลย
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวให้เขาทำงานก่อนค่ะ
โอเคนะคะ
จะมีแล้ว มีป่ะ
เดี๋ยวใครอีกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ถ่ายนะ
จากเดินหน้าหน่อยนะ
พี่อุ้มเดินหน้าเดินหน้าเยอะๆเลย อีก
พี่เดินหน้าอีกค่ะ
ไม่ถึง
มาดาวเลยค่ะมาดาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปค่ะโซขา
ไม่ตามหน่อยจ้าบังหน้า
เหงื่อไหลหมดแล้วนะ ไป
ถามเขาเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับประมาณไหนครับ
จริง ๆ ต้องบอกว่าไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลย เพราะว่าพี่ออฟไม่บอกอะไรเลย ไม่บอกแม้กระทั่งว่าเล่นกับใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
บอกแค่ว่าได้เล่น
บอกแค่ว่าเออมาเล่นได้เล่นแค่เนี้ยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าบทเป็นยังไง เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องมาอ่านบทกันอีกทีนึงรวมกันกับนักแสดงหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะ
เต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมาก รู้แค่ว่าเหมือนเราแบบ กลับชาติมาเกิดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แสดงว่าเราไม่ได้แบบอยู่ในหมู่บ้าน
ไม่ได้ว่า
ไม่ได้เป็น
อยู่
เราก็ไม่รู้อะค่ะ อุ้มก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆว่าอุ้มเป็นลำเจียกหรือไม่เป็นลำเจียกหรือว่าเป็นใครมาทำอะไรอะไรเงี้ยคือไม่รู้เลยอะค่ะรู้แค่ว่าเออกลับชาติมาเกิด
มีกระแสข่าวส่วนหนึ่งบอกว่าย่าจะเกิดมาเป็นลูกเราอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงจริงมีข่าวส่วนหนึ่งบอกว่าย่าจะเป็นลูกของเรากับทศพลอะไรอย่างเงี้ย
เว้อไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ จริงๆ อยากรู้เหมือนกันแต่คงต้องรอวันที่ได้อ่านบทคงได้ทราบอะค่ะ
คือพี่อ๊อฟไม่ได้บอกว่าโครงสร้างตัวละครของเราเป็นตัวไหนยังไงมาคร่าวๆเลยเหรออุ้ม
ไม่บอกค่ะ รู้แค่ว่าก็น่าจะเป็นร้ายเหมือนเดิม
รับนี่คือความมั่นใจล้วนๆรับนี่คือความมั่นใจ
รับนี่คือเราอยากเล่นอยู่แล้วด้วยค่ะ อุ้มก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของนาคีอยู่แล้ว แล้วก็ ไม่ต้องใจใช้ใจอย่างเดียวอะค่ะพี่ออฟเรียกมาก็ค่าตัวก็ไม่ได้ถามด้วย ไม่ได้เรียกว่าจะต้องได้ค่าตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เล่นเพราะว่าอุ้มแบบนับถือพี่ออฟอยากเล่นกับพี่ออฟกับน้องแต้วกับเคนอะไรเงี้ยเราก็รักในตัวบทเรื่องนาคีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ถามถึงเรื่องเรื่องความรักของเราบ้างตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ยังเหมือนเดิมค่ะทุกอย่างค่ะ
อืมมีแบบหวานๆขึ้นไหมช่วงหลังๆไม่ค่อยมีแบบอะไรให้เราอัปเดต
ก็ทุกอย่างก็ happy ดีเหมือนเดิมนะคะอุ้มก็ผ่านช่วงวิกฤตด้วยกันมาเยอะนะคะมันก็เลยทำให้เราเหมือนเข้มแข็งกันมากขึ้นแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นเหมือนมันจับมือกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรื่องแต่งงาน
เรื่องแต่งงานมันพร้อมที่มีข่าวดียังคะ
มันต้องถามเขาอะค่ะว่าเขาพร้อมจะขอเมื่อไหร่
อันนี้คือรอเขามาขอ
เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องรออะค่ะ
เออ
คือก็ไม่ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงคือรู้แค่ว่าตอนนี้ก็ก็โอเคความสุขในทุกๆวัน
แต่วัยเราคิดว่าเราพร้อมละสำหรับการมีชีวิตคู่อะไรเงี้ยมีครอบครัว
ก็พร้อมนะก็สามสิบสี่แล้วอะค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็อยากอยากให้แบบเป็นฝั่งเป็นฝาไปแล้วเพราะน้องนิวเขาก็แต่งงานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆคุณบอลเขามีเกริ่นๆเลยไหมคะ
เขาเขาบอกแค่ว่าแต่งหน้าทุกวันนะ
แสดงว่าจะขอวันไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยหรอ
อุ้มก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเราก็แอบลุ้นเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เราก็แอบลุ้นเพราะว่าเขาแบบไม่ให้เช็คโทรศัพท์ห้ามยุ่งห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็เลยแบบเฮ้ยเอ๊ะหรือจะมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ถ้าเห็นสวยทุกวันก็ไม่ต้องแปลกใจ
ต้องแปลกใจตื่นมาแต่งหน้าก่อน
แสดงว่าตอนนี้ก็คือถ้าสมมติเขามาขอก็ say yes
อืมอุ้มก็ดูใจกันมาก็จะสองปีแล้วนะคะว่ามันผ่านช่วงที่มันแบบเลวร้ายมากๆที่สุดในชีวิตมาแล้วแล้วเราก็ได้เรียนรู้ถึงบทเรียนต่างๆด้วยกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอุ้มพร้อมไหมที่จะมีครอบครัวก็พร้อมนะคะ
ซึ่งเราก็เข้ากับลูกสาวเขาได้ดีด้วย
ได้ดีมากค่ะน้องการ์ตูนน่ารักมากๆแล้วก็การ์ตูนเขาก็เข้ากับที่บ้านอุ้มได้เข้ากับอุ้มได้ไม่มีปัญหาไม่งองแงไม่ดื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ที่บ้านว่ายังไงไหมคะแบบถ้าเราจะมีสามีเราเป็นคุณพ่อลูกติดอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านไม่ว่าค่ะถ้าที่บ้านว่าคงไม่ให้คบตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือคุณพ่อคุณแม่อุ้มไม่ใช่คนที่จะต้องแบบตัดสินคนจากว่าเคยมีลูกมาแล้วเคยแต่งงานมาแล้วหรือว่าเขารู้อะค่ะว่าเพราะว่าอุ้มคบใครอุ้มก็จะพาคนคนนั้นไปให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักเข้าตามตอบตามประตูบอกทุกอย่างอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เขาจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองอะค่ะว่าใครดีใครไม่ดีถ้าไม่ดีเขาก็จะเตือนเขาก็จะบอกแล้วใครดีเขาก็จะอนุญาตให้แบบโอเคคบกันอะไรเงี้ย
ซึ่งเขาก็ take care ดูแลครอบครัวเราดีด้วย
ใช่ค่ะพี่บอลไม่ได้ดูแลแค่อุ้มคนเดียวดูแลทั้งครอบครัวอุ้มเพื่อนน้องนิวน้องนิวพี่พิจ้าเพื่อนพี่จ้าอะไรเงี้ยเวลาไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยค่ะหรือเวลาแบบครอบครัวไปไหนมาไหนก็พี่บอลเขาก็ดูแลทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าในอนาคตคนนี้แล้วแหละ
มั่นใจสามี
ตอนนี้อุ้มมั่นใจว่าเป็นเขา เอาเป็นปัจจุบันแล้วกันเนาะแต่ว่าอนาคตอ่ะเราก็บอกไม่ได้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเอาเป็นแค่ว่าทุกวันนี้ยังโอเคดีอยู่ค่ะ
จริงเวลาแบบพี่บอลเขาไปกับครอบครัวเราเขามีถามบ้างไหมคะครอบครัวเรามีถามเขาบ้างไหมเรื่องแต่งงานอะไร
ก็แอบไปถามกันเองอะค่ะแม่คุณแม่ก็จะมีขู่ๆบ้างอะไรเงี้ยว่าแบบนานกว่านี้ฉันก็ไม่ให้แล้วนะอะไรเงี้ยคุณแม่ก็มีแบบแซวๆบ้าง
จะมาขอ แสดงว่าเริ่มมี deadline ให้แล้วว่าเป็นวันไหน
ยังไม่ทราบว่าเป็น deadline เมื่อไหร่แต่แม่ก็จะแบบแบบบ่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟให้
ได้ค่ะพี่อุ้มถอยหลังหนึ่งเก้าแล้วก็รอ insert
ด้วย
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
พี่อุ้มเดินหน้าหน่อยครับเดินหน้าหน่อย
อุ้มกล้องชานหนึ่งสองป้าป้า
ครับพี่อุ้ม พี่อุ้มครับพี่อุ้มพี่อุ้มครับพี่อุ้มครับ
พี่อุ้มกล้องแดงนะคะ
พี่อุ้ม
พี่อุ้มขาพี่อุ้มกล้องแดงนะคะ
พี่อุ้มครับพี่อุ้ม
พี่อุ้มขากล้องใหญ่พี่อุ้มกล้องนี้ค่ะพี่อุ้มกล้องใหญ่เลยค่ะกล้องนี้นะคะ
พี่อุ้มครับพี่อุ้มพี่อุ้ม
พี่อุ้มขากล้องใหญ่หน่อยนะ
พี่อุ้ม
พี่อุ้มจ๋า
อุ้มครับอุ้มกล้องนี้นิดนึงนะ
พี่อุ้มใส่แล้วทีวีนะถ้ามือถือใส่แล้วทีวีนะ